วันนี้จะพามาดูการ กู้ลอบนะครับ ดักไว้เมื่อวาน นา เพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปนะครับ คาดว่าปลาคงจะหนีแต่ว่าเมื่อคืน ฝนตกมากเลยครับ ตกขนาดหนัก น้ำเจิ่งไปหมด ไม่รู้ว่า ลอบที่ดักไว้จมน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวจะพามาดูกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ไม่มีปลามีปูก็ยังดี เดี๋ยวนี้ ปูก็ขายได้นะครับ ส่งเขาโลละ20 กว่าบาท ปูนาเดี๋ยวนี้มีคน นิยมเอาไปประกอบอาหาร นี่นะครับข้าวนาเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวาน อันนี้ยังเขียวอยู่แถบนี้ ก็ น้ำเยอะครับ น้ำท่วมเลย ฝนตกมาก ไม่รู้ว่าลอบจะจมน้ำหรือเปล่า ถ้าจมน้ำมีปลาก็ ตายหมด โอ้โห อย่างนี้ปลามัน จะเข้าลอบไหมเนี่ย เพราะว่า น้ำมัน ทั่วเลย เดี๋ยวมาลุ้นกัน ถึงแล้ว ที่ดักไว้ โอ้โห ปูเต็มลอบเลยครับ จะยกไหวไหมเนี่ย ดูดิครับ นี่ มีแต่ปูเต็มไปหมด โอ้โห ยกไม่ขึ้นเลย โอ้โห โอ้โห ยกไม่ไหวแล้วครับ เพราะเมื่อวานเขาเกี่ยวข้าวไป ปูก็เลย มากันเต็มเลย โอ้โห จะเทยังไงวะเนี่ย เต็มเลยครับ ปูทั้งนั้น โอ้โห แน่นเลยครับ ดักไว้สองอันสงสัย คงต้องกลับบ้านก่อน เพราะว่า เต็มเลยครับ ไม่มีปลาเลยครับ ปูล้วนๆครับ โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ปูเพียบ ธรรมดาไม่เคยอย่างนี้ ดูสิครับ แน่นรอบเลยครับ เอากับ ถังสีมาใส่ใส่ ไม่พอใส่นะครับ วันนี้ <coughs> เต็มไปหมด อีกอันหนึ่งคงต้องย้อนกลับมาอีกเที่ยว